เรานอนหงายได้แล้วก็ยิ้มดิยิ้มยิ้มยิ้ม ยิ้ม ยิ้มยิงแคว ยิงแควดิ อะไรคือยิงแคว มัก ยิ้มยิ้มยิ้ม นอนหงายได้ก็ต้องยิ้มยิ้ม ยิ้ม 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 ยิ้มยิ้มก่อน มันต้องให้ยิ้มให้ยิ้มยิ้ม แน่ บอกให้ยิ้มทำไมไม่ยิ้มวะ แซ่บบ่ขานะมากินน้ำเนี่ย แซ่บวะ เห็นเฮือนเนี่ย ยิ้ม แหม ยิ่งแก้วโอ้ยเหงือกแหงบ่กล้ายิ้ม สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเราจะมาดูนะครับการนอนของหมาจะแตกต่างกันนะครับผม อันนี้มองนะครับ การนอนแบบไหนเอ่ย อันนี้เป็นที่นอนของเขานะครับผม เขาจะนอนหงายอย่างเงี้ย เป็นท่านอนที่ ทุเรศมากสุดยอดเลยตัวนี้ชื่อว่า นางหมอกนะครับผม นอนทุเรศมากเฮ้ย เธอทำไมนอนอย่างนี้ล่ะ ทุเรศจริงๆเลย ตาย <laughs> ดูตัวอื่นก่อนนะครับ <laughs> ตัวนี้ทุเรศแล้ว เฮ้ย เธอทำไมนอนทุเรศจัง นางหมอก เธอ นอนดีๆสิ โอ้โหหงายปังงางอย่างนี้เหรอ ตายแล้ว <laughs> โอเคไปดูท่าหมานอนตัวอื่นนะครับ ตัวนี้ชื่อว่าหลงนะครับ โอ้ยทำไมท่านอนเธอเป็นอย่างนี้ล่ะแม่นางหลง ฮะ เธอนี่นอนทุเรศมากเลยนะ ฮะใครสอนท่านอนอย่างเงี้ย ตายอายเขาแย่เลยนอนดีๆสิ นอนดีๆสิเฮ้ย นอนดีๆสิ นอนดีๆ ทำไมนอนอย่างเงี้ย คิดว่าสวยแล้วเหรอเรา ฮะ <laughs> นางหลงมาตัวสีดำนะครับ <laughs> มีการนอนมา นี่จะเป็นนางเตี้ยนะครับ การนอนมา สวยๆครับ ใส่ดูครับ ตัว